นี่ เหมือนเรา นั่งรถอยู่ที่ สวนสัตว์ ส่วนหลายหาดนี่จะมีแต่คนเขมรท่านผู้ชม เฮ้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  <laughs> สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้น้องนากะขี่เข้ามา บ้านแถวบ้านหน้าเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เดี๋ยวจะขามครัวไปเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมีครัวแบบนี้แหละท่านผู้ชม บ้านหาดดอนโค้งเนาะ นี่ ตะกี้จะขี่บักไป ท่านผู้ชม FC ก็คอมเมนต์มาบอกเนาะว่าแต่กี้เขาจะบ่มีครัวแบบนี้ว่าซั่น ท่านผู้ชม ผู้ที่ติดตามเฮาจากบ้านจาก เมืองไปดนกะเห็นบ้านเห็นเมืองเพิ่นก็ดีใจเด้น้องนาถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่ ครัวนี่น้องนาก็เห็นแต่น้อยจนใหญ่เนาะ จะเป็นครัวเล็กครัวใหม่แบบจังซี่ ตะกี้ก็จะเป็นทางแบบขี้ดินเดี๋ยวนี้เพิ่นก็จะปูทางแบบจังซี่ก็สบายแน่เนาะ อยู่บ้านเพิ่นก็สิงัวควายหลายขนาดแถวนี้ก็จะเฮ็ดนาท่านผู้ชม งัวควายหลายขี่รถก็ระมัดระวังเอาเนาะ นี่ เหมือนเรา นั่งรถอยู่ที่ สวนสัตว์ <laughs> หลายขนาดท่านผู้ชม นี่ ไก่สิฮอดเทือนบ้านพี่น้องน้องนาแหละเนาะ อันนี้เป็นเอิ้นเมืองโค้งแข็งจำปาสักท่านผู้ชมขี่เขามานี่ก็ผ่านหลายบาทเนาะ
จนจะได้หุบผ้า
เสียงเฮเฮเฮนี่ก็คือเสียงลูกชายน้องนาเองท่านผู้ชม ก็ชื่อน้องอาเมน ต้องได้เอามานำท่านผู้ชม อีตนเพิ่นเนาะอยู่เฮือนเพิ่น ย่านเพิ่นแล่นใส่รถ
ของหน้าบ้าน มันนางไทยหน้าบานบ่ยอมเข้าเฮือน นางของถ้ามันยังได้ชีมาได้ชีมา
นี่ เดี๋ยวนี้เป็นเฮ็ดทางแบบจังสีสำบาย ตะกี้ขี่รถตุ๊บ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 ทางสิฮอดปวดเบิดแอวท่านผู้ชม น้องนามายาม จะเป็น บ้านเกิดแม่น้องนาเนาะ เมืองโขง เชียงวาง นี่ก็บ้านนาอันนี้ บ้านนา
แม่นบ่นี่
โอแมนเอ๊ะ นี่ โอแมนขี่ไปอีกเนาะ น้องนาก็บ่ได้มาดนนะท่านผู้ชม เราจะพักอยู่เพื่อนร้าน เป็นชื่อเท้งหน่อยเนาะ เพื่อน แม่ น้องแม่น้องนาเนาะ ถือสาวทั้งน้อยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สู่อยู่มีแต่ลูกสาวเพิ่นอยู่ก็คือหลานน้องนาเป็นชื่อเท้งหน่อยเนาะ จะให้เพิ่นพาเที่ยวท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่า เพิ่นสิว่างบ่เนาะ และเพิ่นสิพาไปเที่ยวไสก็ถ้าติดตามนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้เขาจะมีร้านขายนั่นขายนี่อยู่ได้น้องมี จะมาขี่รถถีบดินบ่ เออน้องมีว่าขี่รถถีบดิน เห็นบ่อยู่นี่ก็จะเป็นครัวแบบเก่าแก่แบบนี้แหละท่านผู้ชม ครัวใหม่ครัวเล็กแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบน้ำห้วยจังซี่มันจะเป็นแบบห้วยแบบห้องจังซี่เนาะ เฮ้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 
เฮ้ย
น้องเมย์เคยเห็นบ่เฮือนลอยเสา
เคยได้ยินแต่ยังบ่เคยเห็น เดี๋ยวเขาไป
เดี๋ยวสิมีบุญวาสนาเห็นเดี๋ยวน้องนาจะให้ร้านเพิ่นพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเด้อเฮือนเก่าแก่ลอยเสาท่านผู้ชม อยู่บ้านนานี่แหละเนาะ โรงแรมเฮือนพักบ่อึดเด้อ อยู่นี่ท่านผู้ชมเมืองโขง นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายได้อยู่เมืองโขงนี่เนาะ จะเป็นบ้านโบราณเฮือนโบราณหลายแถวนี้ นี่ใกล้จะฮอดแล้วเนาะ
เนาะ
น่าจะ พักอยู่เฮือนร้านอยู่นี่เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นหาดถ่ายรูปแบบนี้ ถ่ายรูปติดบัตรอ่านออกเอกสารจังซี้เนาะ
คนส่ง
โลนโค้งนี่ ท่านใดอยู่แถวนี้ก็อุดหนุนร้านเพิ่นได้เด้อท่านผู้ชมเด้อจะขายบิ๊กขายโซ ขายแบบอัน พิมพ์บัตรสอบบัตรเชิญอิหยังก็มีเนาะ งานตอกงานแต่งพิมพ์บัตรเชิญท่านผู้ชม ไป เงียบจังเลย ไปดี ขอพักน้ำในเด้อ เด้ อ้ายเขยท่านผู้ชม อ้ายเขยเนาะ เป็นผัวของน้าสาวน้าสาวก็คือแม่น้องนาเนาะ ไผอยู่แหละบ่าวหำไผอยู่ ร้านบ่อยู่ไปเที่ยวว่าซะ ร้านไปเที่ยวท่านผู้ชม น้องนามาเที่ยวกะจะพักอยู่ ห้องนี้เนาะ ช่วงนี้ร้อนท่านผู้ชมเอ้ย ร้อน ร้านไปซาหัวว่าซั่น ไปขาบวชนะเดี๋ยวจะอาบน้ำท่านผู้ชม จะอาบน้ำเครื่อง ว่าเพิ่นจะพาเราไปกินข้าวไปเที่ยวไสตอนแรกนี้เนาะ นี่เดี๋ยวนี้เขาก็จะขายหมักตาลท่านผู้ชมแล้วก็ น้ำตาลก้อนเนาะ นี่ ยามกลางคืนเพิ่นก็เปิดเด้อ
ต้นตาลโดยเฉพาะเนาะ
แม่นจะมีต้นตาลหลายแถวนี้เพิ่นเอิ้นหมู่บ้านหยังอะ
อินซิ
บ้านหินซิวท่านผู้ชม มืดขนาดเนาะ เดบ้านดอน สำโฮง บ้านดอนสำโฮงบ้านหินซิว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีที่เป็นทางแบบคอนกรีตแบบนี้ท่านผู้ชม ปกติเดี๋ยวจะเป็นทางมาลุกคลุกคลัก แต่ว่ามืดเนาะ นี่ฮอดแล้วท่านผู้ชมร้านอาหาร ฝ่าหุงเนาะ โอ้ ก็คักเหมือนกันนะเนี่ยมีไฟยิบยับยิบยับท่านผู้ชม
ร้านอาหารฟ้าหุง
<laughs> มันต้องได้โยกโยกโยกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โอ้วัยรุ่นมาอยู่นี่หมดบ่วัยรุ่นน่ะ
โอ้โห
บ่สายไก่
จะเป็นแบบนี้สิเนาะ โอ้ฟังเพลงไทยด้วย ต้องลองแล้วล่ะน้องเมย์
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป
จะมืดๆเนาะแถวนี้แต่ว่ามีไฟยิบยับยิบยับเราต้องไปดูข้างในมีอะไรบ้างท่านผู้ชม
เออเพลงเมื่อกี้นะเพลงตัวนี้เด้อ
ไปเลย จะเป็นหาดยิบยับยิบยับแบบนี้จะมีอันน่ะของกินเนาะ มีอาหารนำท่านผู้ชมเป็นหาดอาหารเด้อ นี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมกะ ฟังเพลงขอเพลงตามคำขอได้เนาะ
เว้นตอนที่เรา
ส่วนหลายหาดนี่จะมีแต่คนเขมรท่านผู้ชม มีตำหยังแหน่ได้อเอื้อย มีตำหยังแหน่ตำสม ตำ เอาตำทะเลหน่อยเด้อ เอาตำทะเลจานหนึ่งเด้อเด้อ ขายดีแฮงท่านผู้ชม เพิ่นส่งสิเมื่อยเนาะ โอ้เขาจะซื้อกลับบ้านบ่ กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังเอ่ย บ้านแสนเหนือ บ้านแสนเหนือท่านผู้ชมเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะ เปิดทุกบ้านบ่เด้ ยามเช้าเปิดบ่ขายข้าวอยู่บ่ โอ้อาหารเช้าบ่ได้ขายท่านผู้ชมเปิดแต่เพียงตอนเพลเนาะ เพียงตอนเพล อ่า ท่านผู้ชมตอนนี้น้องนากะมาฮอดที่พักแล้วเนาะ ไปกินข้าวกะม่วนหลายท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ เพลงม่วนจัดเพลงตามคำขอได้อาหารกะแซ่บเด้อ อยู่เมืองโขงบ้านแม่น้องนาเองเนาะ อ่ะนอนพักผ่อนเก็บแรง ทำคลิปพาท่านผู้ชมเที่ยวต่อมื้ออื่นเนาะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบายอยากให้น้องนาพาไปเที่ยวไสกะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เด้อ ฝันดี